สู่ธรรมบ่ได้ดอกอันใดก็ได้ แต่ว่าสิ่งที่ว่า เฮาสิเดินบ่ได้เฮาสิไปบ่ได้อยู่เดี๋ยวนี้ ก็มันมีอยู่ตัวเดียว ก็คือหนี้สินมันผูกรัดจิตใจ ทำให้เฮานี่เป็นทุกข์วุ่นวายกระวนกระวายสับสน ข้อนี้หลวงพ่อก็เป็นห่วงตัวนี้ว่า คือมันมีทางเดียวหลวงพ่อก็เลยว่าให้มนุษย์นี่ รู้จักอาศัยพระธรรมให้รู้จักเพิงพระธรรม นะนี่พระธรรมก็จังสิซอยพวกเฮาได้กันเฮาบ่เข้าเพิงพระธรรมบ่อาศัยพระธรรมพระธรรมก็สิซอยพวกเฮาบ่ได้จังซี่ พระธรรมนี่มาเป็นกลางกลางนะมาค้ำกลางให้พวกเฮา มาซอยพวกเฮา บาพวกเฮาจังสิสำเร็จจังซี่นะ นั่นแหละมาซอยวันต่อ คือมันหลีกบ่ได้นะตัวเนี้ยพวกเฮาก็หลีกบ่ได้ต่อ นี่สินลงลังเฮาก็เป็นทุกข์เฮาก็สับสนแล้วก็วุ่นวายแล้วก็โลกมันก็ปั่นป่วนชาวบ้านชาวเมืองก็บ่อยู่เย็นเป็นสุข การเบียดเบียนมันก็เกิดขึ้นได้ฆ่าลั่นฟันแทงก็เบียดเบียนได้ฆ่ากันได้ มันเป็นอันตรายต่อโลกอันตรายต่อมนุษย์นี่ละพวกเฮานี่ละ อันพวกเฮาเข้าใจอย่างซี่แล้วพวกเฮาก็ต้องทำใจทำจิตทำใจเข้าหาศีลเอาธรรมเพิงธรรมเอาไว้ก่อนมันเถอะ จนกว่าพวกเฮาจะได้พ้นโทษพวกเฮาจะได้พ้นทุกข์นี่ละมันเถอะก็บ่ให้ฮ้อนมันเถอะให้เฮาเย็นไว้เย็นเอาไว้ บ่ให้วุ่นวายบ่ให้ฮ้อนบ่ให้สับสน ตั้งจิตตั้งใจตั้งสมาธิมีสมาธิ เพื่อจะรองรับสิ่งไหนที่ว่ามัน สิทำให้เฮาเบิดทุกข์นั่นแหละ แต่หลวงพ่อล่ะทุกข์มันหนักหน่วงทุกข์ของโลกมันก็มีตัวเดียวนี่แหละที่เฮาต้องปลดทุกข์คือปลดหนี้นั่นละปลดหนี้มนุษย์นี่ละตั้งแต่เบิดทุกข์มันเถอะ ตราบใดกันเฮามีหนี้มันเฮาอยู่ในน้ำสางมันก็หนีมันก็ลงไปน้ำมันเถอะ อยู่ในถ้ำมันก็ไปน้ำจังซี่ เจ้ากรรมนายเวรของเฮามันติดตามมันเถอะ เฮาก็สับสนก็เป็นทุกข์อยู่คือเก่าจังซี่มันบ่พ้นมันต่อไปใจก็บ่พ้นเขา เพราะฉะนั้นสิ่งมันพ้นเราต้องทำในปัจจุบันให้มันสำเร็จนั่นแหละบ่ให้หนี้สิน กับเฮาเนี่ยให้มันเดือดร้อนมันต่อบ่ให้เดือดร้อนบ่ให้สับสนแล้วก็บ่ให้เป็นทุกข์ นั่นแหละบอกเฮาต้องสิสำเร็จกันได้ ต้องมาอดมาทนต้องมาต่อสู้ซอยกันก็คือเอาธรรมะตัวนี้ออกเท่านั้นแหละพวกเฮาต้องสิพ้นทุกข์ คันเฮาเอาธรรมะตัวนี้ออกบ่ได้มันก็จะบ่พ้นชาวบ้านชาวเมืองก็สิ ล่มหาย สูญเสียไปหลายทั้งสี่นะนั่นแหละ แต่ว่าหลวงพ่อมาพิจารณาบางอย่างหนึ่งว่าเขาจะไหนมองบ่เห็นเฮาแต่เด็ก นี่แหละมองหลวงพ่อหนาคิดด้วยกันเลยว่า เขาจะไหนจะมาสอยพวกเขาแต่ เนี่ย พวกเขาเป็นเศรษฐีพวกเขามีเงินมีทองพวกเขามีทรัพย์มีสมบัติแต่นะ พวกเนี้ย คันตราบใดเฮาล้างวัตถุหมู่นั่นออกบ่ได้นี่ เขาก็จะบ่มีโอกาสมาซอยพวกเฮาเลยนะ เขาจะบ่ซอยเลยเด้เขาจะเหยียบย่ำไปเลยเด้ มันจำเป็นบ่เนี่ยที่หลวงพ่อต้องล้างวัตถุออก นั่นแหละคือตัวเขายึดนั่นแหละคือตัวเขาติดนั่นแหละคือบุญของเขาใช่ไหม ถ้าเราทำลายตัวนั้นลงได้แล้วบัดนี้ตัวนั้นแหละมันตั้งแต่มองมาเห็นพวกเขาบัด นั่นแหละ พวกเศรษฐีได้นั่นแหละมู่นั่นแหละ นั่นแหละ มันจึงจำเป็นที่หลวงพ่อต้องล้างหมดนั้น ล้างลงแล้วบัดนี้มันทั้งสิมองมาเห็นเจ้าของละมองเห็นผู้อื่นอีกนะมองเห็นตัวเห็นตนแล้ว มันจังสิมีตัวมีตนขึ้นมาเขาจังสิโปงเขาจังสิว่างได้อีกนี่ นั่นแหละ อันนี้บาดนี้ซึ่งจะล้างว่านั้นได้ก็คือพวกเขาเลยบาดเนี่ย พวกเขาได้ศีลได้ธรรมได้นี่แล้วบาดเนี่ยเขาก็จะไปล้างมันก็ไปล้างไปช่วยซอยกันบุญเด้ แต่ว่าตัวนั้นมันเป็นทั้งสั้นตัวนี้เป็นทั้งซี่เนี่ยไปล้างไปช่วยซอยกันเลยแต่ นั่นแหละ มันจังสิได้ทรัพย์ของเขาสนี่นี่คือตัวทรัพย์ของเขาสนี่นะนี่คือหัวใจของเขาสนี่ บางทีเดี๋ยวนี้เขาสิมองเขาว่าทำได้หัวใจเขาบุญเด้ เขาว่าท่านเข้าใจอะไรเด้กับเรื่องที่ว่าเขาสิจังไหนต่อจังไหนเนี่ยให้ว่างวัตถุ ให้มาเอามนุษย์ให้มาสร้างมนุษย์บ่ให้สร้างวัตถุเนี่ยนี่คือปัญหามันต่อ